เออ วันนี้ไง ไม่มีใครทะเลาะวันนี้นี่ ไม่มีใครทะเลาะ
เนี่ย แบบ เราจะขึ้นมาร้องเพลงกันเนาะพี่เดือนเนาะที่เราบอกจะซ้อมกันใช่ไหมแล้ว
<chuckles> เออ
อะไร
ใช่
อยู่ๆยกแก้วเอายกแก้วเอาแล้วก็ด่าคนแล้วก็ทะเลาะแล้วก็ทะเลาะ
เออ เออแล้วก็ทะเลาะ <chuckles>
ทีนี้หนูก็เลยไปกดดูบ้านเขาหนูก็เลยไปด่า
อะไร
FC เขาด้วยไง <laughs>
<chuckles>
นี่กินไปสองแก้วนะขนาดนั้นน่ะ
เออ ถ้ากินหมดขวดจะว่าไง เออ
<laughs>
ถ้ากินหมดขวดจะว่าไงใช่ไหม
เออถ้ากินหมดขวดจะว่าไงตอนนั้นตอนที่ไปด่าเขาน่ะกินสองแก้วแล้วเออ
<chuckles> อือฮึ เออ
<laughs>
<chuckles> เออ อืม
นักเลงไหม ไปแล้ว
เออนักเลงมาก นักเลงมากไปไหนล่ะ
พี่เดือน
จ๊ะ
ฮะไปเป็นหมอนวดนะสิคะคุณ
เป็นหมอนวดใช่ไหม?
มีหลายอาชีพบางทีก็เป็นแม่ครัวบางทีก็เป็นหมอนวดบางทีก็
<chuckles> เออ
<laughs>
อนิจจังทำอะไร
บางทีก็เป็นเอ่อ
อนิจจังนั่นอืม
อะไรนะคะ
ไม่ ถามว่าอนิจจังเขาทำอะไรกับลิปสติกนั่น
ไม่เขาคุยกับสามีเขาอยู่เขาทาปากแดงมากสามีถามว่าจะไปไหนมั้งทาปากแดงเกิน
อืม อ๋อ เออ มารูดขึ้นรูดลงอยู่ อืม <chuckles> ฝนหยุดตกแล้วใช่ไหมพ่อค้า
โหพี่
หยุดแล้วหยุดแล้ว
หยุดแล้ว ปากสวย ดู ๆ ๆ ปากเขาดู
ตกข่าวตกข่าวตกข่าวอะไรพี่ชาติ
ๆ ๆ อืม
ขึ้นดีๆเดี๋ยวตกใจน่ะขึ้นช้า
ไม่ใช่พี่ชาติหรอกบางชาติน้องชาติ <laughs>
เอ้าคือหนูไม่มีโปรไฟล์แป๊บหนึ่งนะ
แป๊บหนึ่ง ๆ โอ้ เดี๋ยว ๆ ลุงป้า พ่อบ้านหวัดดีจ้า หวัดดีจ้ะ มีเรื่องอะไรกันครับ เรื่องอิหยังน้อบัดนี้ <chuckles> น้องอากิมาตอบพี่ บ่าวชาติด่วน <chuckles> อลิจัง มีเรื่องอะไรกันครับ ไม่มีอะไรค่ะบ่าวชาติ
มันจะมีอะไรก็แค่คนเมาสามสี่คนทะเลาะกัน <laughs>
<chuckles> <laughs> เขาบอกว่าบ้านนี้ <chuckles> บางคนก็มาว่า
โน้ต
มาดูคนเมาเขาบอก เออ <chuckles>
โน้ตวังก็เมา อาลิก็เมา อากิก็เมา แล้วก็ทะเลาะกัน เออ จบนะ <laughs>
เออ พี่เดือนเป็นกรรมการ พี่เดือนกินน้ำเปล่าเป็นกรรมการ <chuckles>
พี่เดือนเป็นกรรมการ แต่วันเนี้ยพี่เดือนจะเมา แล้วพี่เดือนก็จะทะเลาะกัน
ใช่
เออ
เออ <laughs> บอกให้ลุงเชษฐ์ไปจัดมาให้ก่อนนะคะ
<chuckles>
คมมุนขวาเมาสุดครับเพิ่นว่า นี่ไงเมาสุดนี่ปากแดง
ใช่
ๆเนี่ย
นั่นไงหน้ายังไม่หายเมาเลยอะ
ค่ะ
กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว
หากินอีกแล้ว
ตา
<chuckles>
ย ๆ ๆ
ทาลิปสติกแต่กิน แต่ดื่มนะคะ อืม อา เพิ่นน่ะ อา เพิ่นน่ะ <chuckles> ล้างถ้วยเสร็จยัง ล้างถ้วยเสร็จยัง <chuckles>
วันนี้ใช้เครื่องล้าง
ว้าว นึกว่าเหมือนบางช่องมีคนมาป่วน ไม่มีใครมาป่วนจ้ะบ่าวชาติ ป่วนกันเองนะคะ บ้านนี้เราป่วนกันเอง <chuckles> ไม่มีใครมาป่วน เดี๋ยวเราวางบันไดให้เขาก่อน เนี่ย ลืมก๊อบ มันน่ะ ลืมตาด้วยครับอลิจัง เขาบอกลืมตาด้วย ลืมตาหรือยัง ลืมตาแท็กซี่หรือยัง
ตาหนูเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด มันโตที่สุดแล้วเนี่ย
ตาตี๋เหรอ ตาอะไรนะ ตาเจ๊กเหรอ
ตาตี
ตาตี่ เหมือนตาเจ๊กหรือเปล่า
ครับพี่ แป๊บเดียวเก็บของ
เอา
พลัง
อยู่
ลูกเจ๊กก็ต้องเป็นตาเจ๊กเนาะ
ชุมชน
ลูกเจ๊กเนาะ
เออ ลูกเจ๊กนั่นน่ะ
ฮะ อ่อนอ่อน
ลูกเจ๊กลูกเจ๊ก
คอก็แห้ง
เต็มกราฟครับอลิจัง เพิ่นว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับคอก็แห้ง
อืม ช่องนี้ป่วนกันเองนะคะ อะไรนะ ป๊าด เสียงมอเตอร์ไซค์ขึ้น
เด็กแว้นเด็กแว้น
เด็กแว้น
ลูกน้องลูกน้อง
ลูกน้องใช่ไหม แล้วนี่ เสาร์อาทิตย์ก็หยุดใช่ไหม สัปดาห์นี้หยุดทั้งอาทิตย์
กำลังเปิดคอม เอาคอมขึ้นไปด้วย
พี่แดงนอนแล้วใช่ไหม
พี่แดงไปนอนละเมื่อกี้
อ๋อ แต่ตอนเช้าตื่นมาก็เสียงแจ้ว ๆ ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าจะไปร้องเพลงบ้านพี่แดงหรือบ้าน น้องอลิสาเปิดแต่เช้า
จักแล้ว บ้านพี่แดงบ้านหนึ่งเขาไม่ร้อง เขาแค่คุยเฉยๆ
คุยกันใช่ไหม
พอเขาลงเสร็จเขาถึงมาขึ้นบ้านหนู
อ๋อ
แล้วเขาก็เลยเอาบ้านเขาขึ้นด้วย
อ๋อ อย่างงี้ บ่าวชาติตกใจนะคะ บ่าวชาติมาร้องเพลงให้ฟังก่อน
ตกใจทำไม
มาๆ
คนออกจะสวยตกใจทำไมไม่ใช่ผี
อืม มาร้องเพลงให้ฟังหน่อย ไม่ได้ฟังเพลงบ่าวชาตินานแสนนาน
เออพี่บ่าวชาติอะเสียงดีมากนะร้องเพลงเพราะ
ใช่
จริง FC ก็เยอะเนี่ยไปตาม
มา
FC มาเลยพี่บ่าวชาติจริงๆ
เออไปตามมาให้หน่อย ไปตามมาหาบ้านป้าเดือน ลุงป้าพาปั่นหน่อย
FC เยอะมากนะพี่บ่าวชาติโอ้ยไล่ทีหนึ่งคนดูเป็นหมื่น
เหรอ ปานนั้นเลย
หมื่นกีบ
เหมือน เกม <chuckles> พี่เดือนเขาบอกว่าปาดก่อน <laughs> <chuckles> ป้าเดือนดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ติ๋ม สวัสดีค่ะ มี 2 ลิสาเหรอครับ
สวัสดีค่ะพี่ติ๋ม
มีจ้ะ เพิ่นมี 2 ลิสาค่ะ <chuckles> บ่าวชาติก็หัวเราะมานะคะ อากิ นะคะ <chuckles>
แต่บ้านเราน่ะสวยไม่พอไงเราสวยไม่พอไม่มีใครมาขึ้นหรอก
เออ
อย่าพูดเรื่องนี้เดี๋ยวของขึ้นเดี๋ยวพูดเรื่องนี้เดี๋ยวของขึ้น เดี๋ยวของขึ้น เดี๋ยวมีคนของขึ้น
โอ้ย
มีคนของขึ้น <chuckles> เอามาข้างล่างก่อน อากิยังไม่เปิดหน้า อืม ใครจะของขึ้นวันนี้ ใครจะของขึ้น <chuckles> อืม บ่เคยไลเพิ่นน่ะ บ่าวชาติว่าบ่เคยไลเพิ่นน่ะ
เอ้าแล้วคนนั้นบ่าวชาติไหนนั่นน่ะ
อืม <chuckles> อยู่บ้านอะไรใช่ไหม ลุงวิลาสใช่ไหม?
บ่าว
อืม
บ่าวชาติคนไหนนั่นน่ะคนนั้นน่ะ ชาติไหนวะเดี๋ยว
<chuckles> <chuckles> คนละชาติใช่ไหม คนละชาติ อืม
เออคนละชาติได้เลยชาตินี้กับชาติหน้า
<chuckles> เออ <chuckles> มาเด้อ มาเด้อ ใครอยากร้องเพลงเชิญขึ้นมาบนเวทีได้นะคะ วันนี้เราจะไม่ทะเลาะกันนะคะ เราจะคุยกันด้วยสันติภาพนะคะ
วันนี้เราจะตีกัน
เราจะตีกัน <chuckles> พี่เดือนก็อาบน้ำก็หัวเราะไปนะเมื่อคืนเนาะ ฟังน้องอลิสากับน้องนุชคุย <chuckles> โอ๊ย <chuckles>
แท
ตื่นขึ้นมา
นที่น้องเมาแล้วจะบอกให้น้องไปนอนนะนี่นี่เอาแตงกวาแล้วเป็นยังไงโอ้ทุกคนนั่นนี่เอาขึ้นหน้าหนึ่งด้วยนะโอ้โหสนับสนุน
เออๆ ๆ เออ นั่นแหละ <chuckles> น้องโบก็ไม่ยอม น้องโบก็รีบไปดูย้อนหลังนะกับน้องแตนนะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เขาเป็นอะไรเมื่อคืน <chuckles> <chuckles> คุยไม่รู้เรื่องครับ เพิ่นว่า พ่อบ้านว่าคุยไม่รู้เรื่อง
พี่พ่อบ้านเนี่ยขึ้นมาเลยแหมที่บ่าวที่บ้านผู้บ่าวเนี่ยขึ้นได้บ้านผู้สาวนี่ไม่ยอมขึ้น
อืม เออ ต้องรีบกระดกขวดตามให้ทันนะ ต้องรีบกระดกขวดตามให้ทัน <chuckles>
พี่พ่อบ้านขอสเต็กจานหนึ่ง
โอ๊ย หิวข้าวพูดเรื่องสเต็ก <unintelligible>
สวัสดีพ่อบ้าน สวัสดีครับพ่อบ้านสวัสดีครับ
เอ้าไม่คิดสวัสดีแม่บ้านบ้างเหรอ
สวัสดีแม่บ้าน
<chuckles>
สวัสดีแม่บ้าไม่ใช่แม่บ้านสวัสดีแม่บ้า
<chuckles> ข้างบนหรือเปล่าอากิอโนตด่าเด้ออโนตด่าอากิ
อ่ะหางานให้ผมอีกนั่น
<laughs>
ผมอยู่ของผมดีๆเนี่ย
ก็วันนี้เราจะไม่ด่ากัน <chuckles>
เขายิ่งจะกัดผมอยู่เนี่ย
<chuckles> ไม่สวัสดีครับเพิ่นว่า <chuckles> ไม่สวัสดีครับเพิ่นว่าอืม <chuckles> เนี่ยรอให้เขาถึงบ้านก่อนวันนี้อืม วันนี้อลิสาไม่ร้องเพลงให้ฟังบ้างเลยเนาะร้องเพลงให้ฟังหน่อยเป็นขวัญหู
ร้องเพลงอะไรพี่ ขนาดพูดยังลิ้นพันกันเลย
หือ ยังไม่พันเลยนั่นแหละมันถึงร้องเพลงไม่มีรสชาติ
แต่ว่าเพิ่งกินไปสองกระป๋องเองนะ
นั่น ใช่ไหมมีกี่กระป๋องวันนี้มีกี่กระป๋อง
สามีวันนี้ไม่ชงอะไรให้เลยอ่ะ
เหรอ
เงียบอย่างเดียวเลย
เงียบอย่างเดียว ไล่เขาไปนอนก่อนไล่ไปนอนก่อน
ไม่นอนหรอก
เออไปกล่อมนอนก่อนก็ได้ไปกล่อมนอนก่อน
หนูจะนอนก่อนเนี่ยหนูโคตรง่วงเลย <laughs> หนูน่าจะหลับก่อน
เมื่อคืนนอนตีไหนเมื่อคืน
เกือบตี 3:30
แล้วก็ตื่นตี 4หรือตี 5
ตื่นมาตี 5เอ้ย6 โมง
เออ ป๊าดยังไม่ได้นอนกลางวันไหมที่ไม่ได้นอน ง่วงเลยนี่
เมื่อเช้านอนไป1 ชั่วโมง
อืม วันนี้อย่าเพิ่งนอน
ตอนลูกกับสามีไปแล้วก็นอนที่โซฟา1 ชั่วโมงครึ่ง
เออนอนเต็มอิ่มแล้วนั่น อืมอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนยังไม่ดึกยังไม่ดึก สักหน่อยสักหน่อย
ไม่เราต้องนอนตอนสามีบอกห้ามนอนดึก
อืมใช่ไหมบอกแล้วใช่ไหม
เลยนอนเช้าเลย
เออเลยนอนเช้า ผมเพิ่ง2 แก้วบ่าวชาติว่าผมเพิ่ง2แก้วอืม
ใช่ โอ้พี่สิบตีโจโจ้มาอีกแล้ววันนั้นก็สิบตี
สวัสดีจ้าอืม สิบตรีโจโจ้ครับสวัสดีครับผม
วันนั้นมาบ้านหนูอะไรนะสิบตรีอะไรนะ ไม่ใช่โจโจ้นะอีกคนชื่ออีกคนหนึ่ง
ที่เขาบอกว่ายศสูงขึ้นใช่ไหม
เออ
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 เห็นอยู่ เออ
มีแต่คนในเครื่องแบบหัวจะปวด
<chuckles> <chuckles> เดี๋ยวก็สิบโทมาอีกทีนี้อืม อ๋อสิบเอกนารีรัตน์เปล่าครับเพิ่นว่าใช่ไหมใช่ๆน้องอลิจังเนาะวันนั้นเนาะ น่ะสิบเอกนารีรัตน์เปล่าครับเพิ่นว่า
อืม
อืม สวัสดีนะคะสวัสดีจ้ะ
ป๊าด
ทักทาย FC ทางบ้านโน้ตให้หน่อย
นักฟุตบอลก็มา Hello my friend thank you for you like and share subscribe please my friend thank you
เออ <chuckles> เอาให้ครบเลยทักทายครบเลยใช่ไหม <chuckles>
I my name is Alisa is her name เดือน and
เดือน
เออเดือน
โน้ต
ไม่ใช่มุนนะไม่ใช่มุนนะเดือน
เออ อืม ไม่ใช่มูล <chuckles>
<chuckles> มีตบมือ มีตบมือให้ด้วยนะ
เออ <chuckles> สวัสดีครับ FC ใหม่ครับเขาว่า
ว้าว FC ใหม่ Hello my friend thank you for you subscribe อะไรนะ
จากไหนนะเนี่ย
and like and share
อือฮึ
please thank you for you
เออ
love you my friend thank you
อืม Thank you นะ บอกว่า ไหนไม่ใช่ปรบมือ
<chuckles>
<chuckles>
Hello Hello my friend thank you thank you อะไรนะ like and share subscribe please โน๊ตวังวานร Channel
อันนี้ธราดลจากเขตสายไหม กรุงเทพครับ เพิ่นน่ะ เขามาจากสายไหมนะคะ กรุงเทพมหานคร
อ๋อ
<chuckles>
Thank you everyone thank you my friend หรือว่า Hi guys Hello hi guys subscribe please like and share please
อะไรหายไก่
บ่ต้องไล่ค่อยบ่ต้องไล่ค่อยก็พอตอนเนี้ยค่อยไม่ไหวแล้ว
<chuckles> ค่อยง่วงแล้วใช่ไหม
ค่อยง่วง
ค่อยง่วงแล้ว
นั่งหลับใน <chuckles>
<chuckles> ค่อยง่วงแล้ว อย่าเพิ่งง่วง เพิ่งทาปากเสร็จ ๆ ยังไม่ อย่าเพิ่งง่วง เพิ่งทาปากไปสวย ๆ อย่าเพิ่งง่วง คนสวย ดริงก์อีก ดริงก์อีก อืม
วันไหนนะถ้าไม่ทาปากแดงๆแล้วไปในสวนอะยุงมันกัดพี่
อ้าว มีด้วยเหรอ?
เออต้องทาปากแดงๆนะใส่ชุดแบบจั๊บๆโอ้ภาษาพม่าก็มา
อืม
อ่านว่ายังไงเนาะภาษาพม่า
เขาบอกว่านครศรีธรรมราชเหรอ?
คุณเอ็นนครศรีธรรมราช
แอท แอท นครศรีธรรมราช
เออภาษาพม่านะ
เป็นภาษา อาสวัสดีครับได้ด้วย
เดาๆเอานะ มิงกะลาบาเออ
อา เขาทักทายภาษาไทยด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงป้าพาปั่นโน๊ตวังวานร
โน้ต
ภาษาอังกฤษ
วังวี
Hello my friend ภาษาไทยสวัสดีเด้อค่ะ
ภาษาลาวเหรอ? สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีเด้ออ้ายเด้อยินดีต้อนรับอีหลีเด้อ
เออ <chuckles> ได้หลายภาษานะคะ <chuckles>
อืม 안 녕하세 요 こんばんは Hello my friend
อันนี้ไกด์เรานะคะ อืม
你好ตอนนี้ไม่หนีแล้วมั้งตอนเนี้ยกลางคืนเขาเรียกว่าอะไรอะภาษาจีนอะ
<chuckles> จักเด้อ อืม จักเด้อ
ฮะ
ว่าซั้น จัก <chuckles> จักเด้อ
ดักเกอร์ป๊าด
<chuckles> ภาษาลาวว่า จัก เด้อ <chuckles> จักเด้อ <chuckles>
<laughs> หนูถามภาษาจีนไม่ใช่ภาษาลาว
<laughs> ก็บอกว่าจักเด้อ <chuckles>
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 ภาษาลาวน่ะพอรู้อยู่ดึกแล้วเด้อไปนอนเด้ออีหล่า
โอ๊ย
อืม
เออ อีหล่าคำแพง
<chuckles> เข้าใจอยู่ <laughs>
เออ <chuckles>
โอ๊ยเนาะ
<chuckles> โบจังเพิ่นถามว่า บัก อันนี้เด็กน้อยเอิ้นบักหำน้อยพะนะ แล้วอีนางน้อยเอิ้นอิหยัง
เออ
<chuckles>
<laughs>
โบจังไปไหนโบจัง <chuckles> บักหำน้อยแล้วเอิ้นบักหำน้อยอยู่ อีนางน้อยเอิ้นจั่งใดบัดนี้เพิ่นว่า
เอาภาษาเหนือก่อเจ้า
อือ
ขอสุมาจัดหนักเต๊อะเจ้า
อืม
ตอนนี้นะอีหล่าก็น้องก็เมาแล้วเนาะเมาขนาด เมาอะหยังปะล้ำปะเหลือเมาหลับเจ้าบ่ได้เมาเหล้าเด้อ
เออ เมาลับมันนะ <chuckles>
เออเมาหลับง่วงนอน
อืม อะ ภาษาลาวภาษาลาวเบิ่ง
หลับใน
ภาษาลาว
โอ้ยภาษาลาวเว้าจั่งใดน้อ อะไรนะ ขอโทษพูดว่าไงนะ
สวัสดีพี่น้องป้อง สวัส ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อ
ขอโทษเด้อพี่น้องป้องปายมื้อนี้ข้อย
ข้อยง่วงนอนบ่
เหงานอนอีหลี
เออ ข้อยเหงานอนอีหลีเด้อ
เออเมื่อคื
อืม
นข้อยบ่ได้หลับ
บ่ได้นอน
ข้อยเมา
อืม ข้อยกินบักแตงยาวหลาย อืม
นะเออข้อยหยิบบักแตงยาวหลายอะไรนะมะระเรียกว่าอะไรมะระน่ะ
ข้อยกิน บัก บักขี้นกบ่ บัก ผักไส่ บ้านเอื้อยเอิ้นผักไส่
<chuckles>
<laughs>
บักไฟมันเป็นโอ๊ย <chuckles> โอ๊ยเนาะ
<laughs> บักผักไส่ <chuckles> เจ๊หัวเราะ <chuckles> ก็พูดภาษาเหนือ เจ้าก็พูดภาษาอีสานเด้อ มื้อนี้เด้อเออ
บัก เมื่อคืนข้อย จับบักไซหลาย
อืม
ข้อยนอนบ่หลับเออ
เออ เออ ข้อยก็ลูบบักเขือน้อยอยู่หั้นล่ะ จักว่าลูบเฮ็ดหยัง
เออบักเขือ ลูบไปลูบมาข้อยก็นอนบ่หลับ
อืม เออ <chuckles> บักเขือต่องแหล่ง ๆ 2 หน่วย
<chuckles>
<laughs> มันลูบบักเขือ ก็ลูบหัวบักมะระเนาะ โอ๊ย เป็นตามีแรงยาว ๆ เนาะ
เหงา
<chuckles> เป็นตามีแรงหลาย อือฮึ คนบางคนว่าจะชนแก้ว จักไปไสล่ะ เงียบก็เงียบเนาะ น่ะ อารีออน อาริกะ อัน อากิออนนั่น จักไปไสบัดนี้ เงียบคัก ว่าสิมาร้องเพลงนำบ่เห็นเลยบัดนี้ ป๊าด จากเขตสายไหมก็มา FC โน๊ตวังวานร สวัสดีเด้อจ้าเด้อ สวัสดีพี่น้องป้องปาย ริสามีตัวเลขด้วย มีตัวเลข
โมงละ
เออ เลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนใช่ไหม
อ๋อ21ใช่
อันนี้คือเวลาใช่ไหม
เวลา
อ๋อ สามทุ่ม 49 มันขึ้นจากอะไรนั่น นาฬิกาบ่นั่น
ขึ้นอันนี้โปรเจคเตอร์
อ๋อ โพรเจกเตอร์ ไว้ร้องเพลงไหมนี่ โพรเจกเตอร์ใหญ่นี่
ไว้เต้น
ไว้เต้น <chuckles>
อันนี้ลุกไม่ได้นะข้างบนสวยแต่ข้างล่างเนี่ยไม่เหมือน
ทำไม ไม่ได้ใส่ ข้างล่างไม่ได้ใส่
ใช่ ไหน
ใช้ อืม แต่ไม่สวย
แต่มันไม่มัน มันร้อนอ่ะ หาอะไรแถวนี้ได้ก็ใส่เข้าไปเลย
อืมลุงเชษฐ์อยากดูบ่คือสิหัวเราะมา หืออยากเบิ่งบ่
ชื่อเพลงอะไรนะที่มันร้อง
เพลงอะไร เรียนปวดอีนางน้อยพาอีนางน้อยไป
แต่ตัวมา เอา
แป๊บนึง
ลืมพูดซิป
เออเดี๋ยวพาอีนางน้อยไปอันนั้นแป๊บนึงไปร้องไห้ก่อนนะ ร้องไห้ยาว
อ๋อ จ้ะ
ร้อง
ร้องไห้ยาว <laughs> งวดนี้ออกแน่ว่ะ บ่มีแล้ว อันนี้เป็นภาพลิขสิทธิ์ต้องหามา สงสารพ่อค้าปลาเนาะ ตอนกลางวันก็ไปตั้งกลางคืนก็เก็บ ขับรถไปขับรถมา <laughs> ไม่ พี่เคต้องบอกว่าเขาพาน้องสาวเนี่ย ไปอาเจียน เออ เวลาไปสี่ต้องบอกน้องพาน้องสาวไปร้องไห้ ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าพาน้องสาวไปอาเจียน โน๊ตวังวานร <laughs> เจ้าบ้านพาน้องสาวไปอาเจียน อีกจักหน่อยน้องก็ไปนี่มีจังชุดตุชีสกันเลย มา <laughs> มีผ้าม่านสีทองด้วยนะ
วัดดีจ้า เขตสายไหมฝนตกหนักมากเลยครับตอนนี้
สวัสดีค่ะพี่หยัด
สวัสดีนะคะ บ่าวหยัดสวัสดีจ้า
งานหนีงานมาพิมพ์กับเพื่อนตลอด ตรงข้ามกับชื่อห้องเลยตรงข้ามเลย หนีงาน
อ้าว
ตลอด
ก็หนีงานมานะเนาะหนีงานมาพิมพ์
ก็บอกเคยหนีงาน
ไม่เคยหนีงานแต่ว่าตั้งชื่อหนีงานใช่ไหม
ไม่เคยหนีงานนะเห็นไหมแต่ก็หนีงานมาคุยกับเพื่อนๆตลอด
<chuckles> แน่บ่าวชาติจะไม่ไปอีกมาร้องเพลงก่อนขึ้นมาก่อนมา ว่า
อ๋อ คนเนี้ยชื่อบ่าวชาติ หนูจำผิดอีกคนหนึ่งอะชื่อบ่าว ชาติ
บ่าวอะไร
ชาติชัย
บ่าวไหน
ชาติชัย คนนั้นน่ะเขาเป็นนักร้อง เออ หนูจำผิด
อืมบ่าวชาติก็เป็นนักร้องเหมือนกัน
หนูก็เลย ว่า เอ๊ะ จำ
นักร้องประจำช่อง ลุงวิลาศ <chuckles>
วิราช
ลุงวิลาศไปไหนเนาะนี่ ไปตามหาลุงวิลาศอยู่ในตอ
อยู่ในต
อืม ไปหาจีบสาวไปหาจีบผู้สาว
อ้วนเอ้ยใกล้ไปไหมลูก ถ้าหนูอยากดูหนูก็เก็บโต๊ะก่อน
วันนี้พี่ติ๊กก็มีน้องๆมา
ฮะ
นักร้องนำเพิ่นว่า อืม ใครบ่าวชาติหรือลุงวิลาศลุงวิลาศบอก
เนี่ยเก็บโต๊ะเล็กๆน่ะปูนอน
คน คนตรีบ่อะไรนะนักร้องนำ อ่านว่าคนตรีหรือดนตรี
คน
คนตรี
หนูอะไล่ดนตรีป๊อดร้องเพลง
อ๋อ
เหนื่อย ดนตรีไปนู่นไอ้เนื้อเพลงไปนู่นนะหนูตามดนตรี <chuckles> ฟังเพลงวิ่งตามจะพันกัน
<laughs> เออ <chuckles>
มันอะไรเพลง
แต่เสียง
เดือนที่มันบอกว่าปล่อยให้ลอยละลอยมันมีแค่ หนึ่งรอยสองรอยสามรอยแต่หนูอะร้องไปสี่ห้ารอย
สี่รอยลอยใช่ไหม นู่น
แล้วลอยลอยอยู่นั่นน่ะเอ๊ะไม่มันไม่ใช่ละ
เออ วันนี้เขาจะตั้งคีย์ใหม่นะโน้ตละร้อยละลอยเขาจะตั้งคีย์ใหม่วันนี้ นั่นคนนั้นบอกให้มาร้องเพลงหน่อยไปถึงไหนไปล้างจมูกหรือยังนะข้างบนนั้น
เอาคนนั้นเหรอ
อากิ รีบมารีบมา
โอ้ยเมื่อวานเขายังเนียนหายไปเลยวันนี้เขาก็เนียนหาย
เนาะเมื่อวานนี่เนาะ ไปไม่บอกไม่กล่าวเลยเหรอนินทาแล้วนะนี่นินทาแล้ว
เออ ค่ะ แล้วก็ปูดีๆเก็บเสร็จก็ปูดี
สวัสดีครับโน้ตรางวัลนะคะ NG Channel นะคะ อืม เมื่อกี้น้องอากิโอ้น้องอลิสาร้องเพลงบ่ไหนว่าลืมรูดซิปอะไรเมื่อกี้
ๆบอกหนูบอกว่าพี่เดือนร้องเพลงลืมรูดซิปให้หน่อย
อ๋อลุงวิชาติไปต่อตอง
เดี๋ยวหนูจะเอาโทรศัพท์ลงแล้ว
โอเค เนี่ยเอาโทรศัพท์ลงแล้วเอาหน้าไปไว้ตรงนั้นไม่ได้เหรอ
แล้วหนูก็จะเอาตัวไปนอนแล้วดูตาจะปิดแล้วเนี่ย
นะ
ดู
อา ตาจะปิดแล้วใช่ไหมเห็นตาอยู่ ตายังมืนขึ้นมืนได้อยู่มืนได้อยู่
มันมึนได้แต่มันหนักมากเลยนะพี่เดือนมัน
หนักมากใช่ไหม
เพลียเนาะ
จ้ะลุงวิลาศไปหาผู้สาวบ่บ่าวชาติ ลุงวิลาศไปหาผู้สาว
อ๋อพี่วิราชไปต่อต่อไปตดต่อน
เออไปเถอะ <laughs>
คือวันนั้นน่ะน้องดีแท็กบอกว่า
อืม
พี่อากิถามว่าไปไหนน้องดีแท็ก
อืม
เขาบอกว่าอ๋อไปตอตอก่อนนะครับ แต่เขาใช้ชื่ออื่นมาบ้านพี่แตน
เออ เออ
นั่นไม่ใช่ชื่อเขาเขาก็ปลอมชื่อมาหนูก็ปลอมชื่อเหมือนกัน แล้วทีนี้ก็เลยเอ้าคุณพูดชื่อช่องเขาจำชื่อช่องไม่ได้ แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อผมไปตอตอก่อนนะครับ
เออ
เราก็ไม่รู้ว่าตอตอมันคืออะไร
คืออะไรเออ
พี่อากิก็เลยบอกว่าเอ้าตอตอก็ตดต่อนไง
<laughs> ไม่ตด <chuckles> ไม่ได้ตดเป็นนานนะพี่น้องนะ ตดต่อนนะคะ ตดต่อน มีต่อนออกมาด้วย <chuckles> <chuckles> โอ๊ย
เออ <laughs>
ตอนนี้เราก็ดูพ่อค้าไปด้วยนะคะนั่น พ่อค้าใส่ได้ไหมเนาะนั่น ช่วยพ่อค้าใส่หน่อยอนิจจังนั่น นั่น พ่อค้าจะใส่ได้ไหมนั่น อืม
ไม่เป็นไรพ่อค้ารู้ดีใส่เป็นปิดไฟยังใส่ได้เลย
อืม เออ <chuckles> <chuckles> เก็บเอง
ไม่รู้ใส่กลับด้านหรือเปล่านั่นน่ะพ่อค้า
เออ
<laughs> ใส่ไม่รอด
เก็บเองขนเอง ขึ้นเองนะพ่อค้า อืม สุดยอดเลย อืม ไปถึงบ้านก็เก็บลงอีกนะคะ ไปถึงบ้านก็เก็บลงอีก ขึ้นมาก็เก็บขึ้นอีกนะคะ พ่อค้าเนี่ยสุดยอดนะคะ อืม วันนี้เหลือแค่ปลากรอบนะคะ เหลือแค่ปลากรอบ อืม เอาให้มันนอนง่วงสุด ๆ ค่อยไป เอาให้มันง่วงสุด ๆ ค่อยไป วันนี้ยังลืมตาได้อยู่ อ้าว ไปไหนล่ะบัดนี้ ปิดไฟหรืออะไรนั่น
แคป เอาหาย
ฮะ อะไรหาย อะไรหาย สักครู่นะครับ บ่าวชาติสักครู่นะคะ ทักทาย FCC ก่อนไม่เป็นไร
เอากดไปกดมาตก
กดไปกดมาต่อ เอาโทรศัพท์ลงไง
ไม่หนูไปกด
我也有，就是哪里有？
ไปไปกด ไปกดที่อื่นไงแล้วมันก็หายไปเลย
东西。
พ่อค้าต้องหาผู้ช่วยแล้วตอนนี้พะนะ พรุ่งนี้จะมีผู้ช่วยนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ มีซำเหมามาช่วย อืม วันพฤหัสก็จะมีแม่บ้านมาช่วยน้องหนึ่ง เขาไม่จ้างหรอกค่ะ เขาไม่จ้าง เขาทำเองเขาบอก อืม เขาทำเอง อืม ทำเองไม่ต้องจ้าง ทำได้สบายมากเขาบอก ขึ้นของเองลงเอง ทอดปลาเอง ขายเอง นักเลงพอ <chuckles> โน๊ตวังวานรนะคะ โน๊ตวังวานร ตอนนี้ อนิจจังไปนอนแล้วใช่ไหม? อืม ไปนอนแล้วเนาะ ส่งเสียงบอกด้วย เก็บของเสร็จยัง เสร็จแล้ว
ยังครับ
ยังครับ อืม Can you sing a song นะคะ โอเค นะคะ Can you a sing a song โอเค ตอนนี้เจ้าบ้า โน๊ตวังวานรยังไม่ถึงบ้านนะคะ ต้องรอฟังเพลงจากโน๊ตวังวานรด้วย ลมใช่ไหมนั่นลม
เสร็จแล้ว
โอเค เอาของขึ้นรถเลยนะ สิ่งอสังเดี๋ยวร้องเพลงให้ FC ฟังก่อนนะจ๊ะ Thank you so much หายใจ